สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณ FC ช่องป้าอรพี่สาวลุงพลนะคะ วันนี้ป้าก็ยังอยู่ที่นาเหมือนเดิมนะคะ เวลาขณะนี้ก็ บ่าย 2:50นะคะ เบิ้งค่ะพ่อแม่พี่น้อง ฝีมือย่าภาได้นี่ ฝีมือแม่ลุงพลพุ่นน่ะ สังเกตตะข่ายสีขาวนี่พ่อแม่พี่น้อง พุ่นน่ะ แล้วมันคือหยังนี่ตัว บรรยากาศครึมๆ พ่ออยู่บ่ตะข่ายเบะ
ว่าเจ้าพ่อบ่พ่อเนาะก็ซุ่มเบิ่งเนาะ
บ่พ่อจะได้โทรบอกนางแหม่มซื้อมาหามาแลงนี่ เอา ค่อยๆเฮ็ดไป ถ้าบ่พอเดี๋ยวสิบอกนางแหม่ม มื้อแลงเด้อนางแหม่มมามื้อแลงนี่ ส่วนป้าก็ เอามูลไก่พ่อแม่พี่น้องมูลไก่มาใส่ผักอยู่ตรงนี้นะคะ นี่นะคะ ป้ากำลังยายมูลไก่อยู่พ่อแม่พี่น้อง ใส่หอมค่ะพ่อแม่พี่น้อง หอมกำลังขึ้นค่ะ หอมกำลังขึ้น นี่นะคะ ป้าก็เอามูลไก่เนาะค่ะเนาะมันก็จะมีก้อนใหญ่ก้อนน้อยผสมผสานกันนะคะ ป้าก็ต้องมา บี้บี้เนาะค่ะเนาะ มาเฮ็ดมันละเอียดละเอียดเนี่ยค่ะ เนี่ย เฮ็ดให้ละเอียดจังซี่ค่ะพ่อแม่พี่น้อง จากที่เป็นก้อนโคโลเคลีเนาะค่ะเนาะนี่ ป้าก็ยกมาลงกระสอบหนึ่ง ก็สิให้ได้สามแปลงนี่นะคะพ่อแม่พี่น้อง สามแปลงนี่นะคะ กระสอบหนึ่งเนาะค่ะเนาะ นี่นะคะ ที่ป้าเฮ็ด ใส่ก้อนหนานี่แล้ว ต้นหอมป้ากำลังเขียวงาม เห็นผักเขียวกะ รู้สึกว่าอิ่มเอิบพ่อแม่พี่น้อง ดีใจเนาะค่ะเนาะ นี่นะคะป้ากระเช็ดของป้าจังซี่แหละค่ะซุมือซุเว้น น้ำนี่ละมื้อเช้านี่ ไก่ลงยอง ปกติหอมป้าสิ ต้นนี้โอ้โหสุดยอดเลยพ่อแม่พี่น้อง แต่ว่าไก่มาเคลียร์โอ้ย มึงเนี่ยค่ะ อันนี้คือไก่เคลียร์ค่ะเนี่ย เหลือแต่ตอเลย เมื่อเช้านี่ป้า เข้าอ่อนเลยพ่อแม่พี่น้อง มาเห็นนะโอ้ย ต้นหอมป้ามันสิเป็นลักษณะจังสี่เบิดเนาะค่ะเนาะ เมื่อเช้านี่ไก่มายองโอ้ย ป้ากะ มาสายอยู่ค่ะเมื่อเช้านี่ ประมาณ7 โมงนะคะเนาะป้ามาเมื่อเช้า เฮ็ดกับข้าวกับน้ำ ให้พ่อให้แม่ ปิ้งปลาให้ปูพอง สูบรถให้ปูพองอีกเมื่อเช้านี่ รถมอเตอร์ไซค์ เอามาจากลุงพลนะคะ ปูพองให้ป้าออนสูบให้เมื่อเช้านี่ เบิ่งพ่อแม่พี่น้อง สังเกตค่ะ ไก่สับ ไก่ตอดต้นหอมป่าเหลือแต่ตอ ป้าเบิดคำสีเว้า ป้าออนกับบ่โทษไผค่ะบ่โทษไผโทษตัวเจ้าของเองเนี่ยนะคะพ่อแม่พี่น้อง นี่นะคะแปลงนี่ละนักนวงเลย ไก่ลงยอง พ่อมารู้ตนเจ้าของค่ะ ฟางนี่กระจุยกระจายเลย เมื่อยใจแต่กระบ่ท้อค่ะพ่อแม่พี่น้องเดินหน้าต่อไปเนาะค่ะเนาะ มันหดน้ำพรวนดินก็ถือว่าสิขึ้นมาอีกค่ะพ่อแม่พี่น้องต้นหอมเนี่ย เบิ่งเนี่ย ไก่ลงเล่น แดดก็อ่อนลงแล้ว เมฆบังแสงพระอาทิตย์ น้ำก็เศร้าไหล เห็นหลุมมาเจาะแม่แจ้น่ะหลุมพริกป้าเด้อค่ะเด้อ กำลังซืนพอวอแพแวะนี่เด้ พริกค่ะพ่อแม่พี่น้องพริกพริก เดี๋ยวมาทานรุ่น ว่าสิโตวันโตขึ้นบ่พริกป้าอร ซ้ำได้ 3-4 มื้อแล้ว แปลงนี่คือกันค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อเช้านี่ไก่กะเคียค่ะพ่อแม่พี่น้อง ผักกาดป้าอร แต่ว่าก็เคียบ่หลายค่ะ บ่คือต้นหอมค่ะ ต้นหอม โอ้ย เหลือตั้งแต่ตอพ่อแม่พี่น้องเอ้ย หอมป้ากำลังทั่งยอดขึ้นงามๆ เนาะค่ะเนาะ นี่นะคะ หม่องนี่ก็ไก่เคียค่ะมื้อเช้านี่ ผักชีลาวค่ะ มื้อนี้ย่าพาจัดหนักจัดเต็มเลย อ้อมเรียบร้อยเลย ตะข่ายขาวค่ะ สังเกตเลยค่ะคุณเอฟซี รอบเถียงเลย อันนี้ก็ผักหอมป้อมค่ะ ไก่ลงคือกันมื้อเช้านี่ก็ได้ หวังว่าสิกันได้แน่เด้อค่ะเด้อ มื้อนี้ย่าพามาเฮ็ดอ้อมโดยตรงเลยพ่อแม่พี่น้อง ป้าอรก็ขออนุญาตจบคลิปนี้แค่นี้เด้อค่ะเด้อ ขอบคุณสุผู้สุคนค่ะ สวัสดีค่ะ